สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่าข่าวเครื่องดักฟังบนรถ ที่หมอปลาโดนกล่าวหาว่าเป็นคนเอามาใส่ ติดไว้ในรถของลุงพล ซึ่งสังคม ได้มองหมอปลาผิดๆแล้วหมอปลาก็ได้ออกมาเรียกร้อง ขอให้ลุงพล หาความบริสุทธิ์ ให้หมอปลาว่าใครเอามาติด ทั้งที่มีซิมแค่ลุงพล เอาเบอร์มายืนยันว่าเป็นของใคร เพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ให้กับหมอปลา โดยหมอปลาได้ออกมาเรียกร้องอยู่หลายครั้ง กลับเงียบหายไป ทางลุงพลกลับบอกกลับมาว่า ตนเองยังไม่ได้เสียหายอะไร ก็เลยได้ปล่อยไป แต่การกล่าวหาว่าหมอปลาเป็นผู้กระทำ มันแรงยิ่งกว่าข่าวของน้องแพนที่ติลุงไม่เห็นลุงออกมา มาแก้ข่าวให้หมอปลา และหาตัวคนที่ทำ และทีของน้องแพนทำไมต้องคิดให้น้องแพน ถือผ่านไปขอขมาได้ ความยุติธรรมในโลกใบนี้มีไหม หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า นั่นสิคะเงียบเกิน คิดว่าตัวเองดีกว่าใคร พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน มีใครที่มีความสามารถ พร้อมออกมานำผู้คนปกป้อง คนทำดีเพื่อสังคมสักคนได้ไหมคะ การติติงเรื่องการตั้งพระ ไม่เห็นผิดตรงไหน ต่อไปนี้ใครจะกล้าออกมาทำความดี เพื่อสังคมอีก ในเมื่อทำแล้วมันมีความผิด เขาไม่เคยรับผิดชอบในการกระทำของเขา เขาจะให้คนอื่นรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำ อย่างเดียว คนอื่นผิดเขายังออกมาขอโทษเลย เขาใหญ่มาจากไหนบนโลกนี้ ยกเว้นเขาคนเดียว หรือไง คนอื่นเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกัน แกนั่นแหละสมควรถือพานไปขอขมาหมอปลา ถ้าไม่ข่าวมันคงไม่ดัง ไม่ได้ติดหน้าหนึ่งสื่อหรอกค่ะ เคสหมอปลาเนี่ยเงียบกริบเลย อย่าสองมาตรฐานกับคนในคราบนักบุญ คนอื่นผิดนิดๆหน่อยๆ จะเป็นจะตาย แต่ตัวทำผิดกลับเฉยๆ ไม่รู้สึกอะไรเลย นี่แหละภัยสังคม ทำตัวเป็นพ่องูเห่า ชูคอยกหัว เห่าฟูฟู วันนี้ต้องตามที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม คดีเครื่องดักฟังไม่เอาเรื่อง แล้วหรือคะ กล้ากล้าหน่อยถ้าหน่วยเยอะ รีบรีบหน่อย หมอปลาคอยอยู่นะ ต้องเจอคนจริง ใช่ใช่ นี่แหละอีกหนึ่งเหตุผลที่มองว่า ไม่ใช่คนดีอะไรเลย ต่อให้น้องเขา ไม่ใช่ลูกหลานหลวงพ่อ เราก็มอง ของพระพุทธชินราช ไม่ควรนำมากระทำแบบนี้ ในฐานะลูกศิษย์วัดนี้ ถ้าคนนั้นเป็นลูกเป็นเต้าของเรา เราจะบอกให้ไปกราบขมาหมอปลา เพราะเขาสร้างเรื่องเครื่องดักฟังใส่ร้ายหมอปลา เจตนาทำให้เข้าใจหมอปลาผิด และทำให้เสียชื่อเสียง และให้ไปกราบขอขมา คุณพุทธด้วย ที่ไปทำร้ายลูกน้องของคุณพุทธ เขามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะคุณพุทธ นำเสนอข่าวจนมีคนรู้จัก และให้ความสงสารจากสภาพของบ้านที่ยังไม่มีฝา แต่เชื่อเถอะคนที่ลืมบุญคุณคน จะสุขสบายได้ไม่นานหรอก ซ้ำยังเป็นคนที่ไม่เคยยอมรับผิด ของตัวเองคนแบบนี้ อีกไม่นานจะไม่มีใครครบ นอกจากคนที่เห็นผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้น วันหนึ่งพอไม่มีผลประโยชน์ให้กับใคร เขาก็คือหมาตัวหนึ่งเท่านั้น จริงๆนะ คุณพูดถูกมากค่ะ จริงด้วย คนเราอย่าพยายามมองหาความผิดเล็กๆน้อยๆของคนอื่นและจ้องเอาผิดเขาอย่างเดียว ต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเองด้วยว่า มีความผิดอะไรบ้าง ทำไมถึงมีคนออกมาต่อต้าน ถ้ารู้ตัวว่าผิดกับใคร ก็จงขอโทษเขาซะ และปรับปรุงแก้ไขตัวเองใหม่ ให้มันถูกต้อง ไม่ใช่ผิดแล้วแถไปเรื่อย พอคนอื่นผิดพลาดบ้าง ก็จะเอาเป็นเอาตาย เขาให้ได้ เขาบอกว่าเขาไม่เดือดร้อน คุณน้ำฟ้าเดือดร้อน เขาให้ขึ้นมาแจ้งความเอง เขาไม่เดือดร้อนไง ถามจริงๆมีอะไรบ้างที่เนออกมายอมรับ มีไหม คนแบบเนไม่เคยออกมายอมรับผิด จำไว้ ยอมรับสิว่าตัวเองเคยทำร้ายนักข่าว และยอมรับสิว่าตัวเองเคยเอาขอนไม้ ขอนไม้มาฆ่าแต่มาบอกว่า เป็นไม้ตะเคียน ยอมรับสิว่าตัวเองเป็นการตัดไม้ ในพื้นที่เขตป่าสงวน ถ้าตัวเองไม่ผิดแล้วคนต่างๆ จะออกมาออกมาพูด ให้ตัวเองเสียหายทำไม หรือนึกว่าตัวเองเป็นคนดัง คนใหญ่โตแต่ลืมอีกข้อ ก็คือเป็นคนเนรคุณ